สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ New พาเที่ยวนะครับผมวันนี้น้องนิวก็ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ วันนี้ก็จะมีเกร็ด ความรู้มาฝากอีกนะครับ ก็คือจะพามาติดฟิล์มหน้าจอโทรศัพท์นะครับ หน้าจอโทรศัพท์ ซึ่งเป็นเครื่อง นี้นะครับ ยังไม่ได้มีฟิล์มติดหน้าจอเลยเครื่องนี้ ครับผม ก็จะเป็นฟิล์มที่สั่งมาจาก Shopee นะครับ นี่ครับเป็นฟิล์ม UV อย่างดีเลยนะครับ ก็จะเป็นฟิล์มของ รุ่นนี้นะครับผม Samsung S20+ นะครับผม Samsung S20 บวกนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะพามาติดฟิล์มหน้าจอนะครับสำหรับคนท่านที่ สั่งฟิล์มมาติดเองนะครับ มาติดเองที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปที่ร้านนะครับอันนี้แพงด้วยนะครับฟิล์มหน้าจอเป็นฟิล์มกระจก รุ่นนี้ฟิล์มธรรมดาหาซื้อไม่มีครับผม จะเป็นฟิล์มกระจกนี่ครับเดี๋ยวผมออกมาให้ดูครับผมในกล่องมันก็จะมี ตัวฟิล์ม นะครับอีกอันหนึ่งแล้วก็เขาก็จะมี เป็นถาดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้มือเดียวผมก็ดึงออกยากหน่อย ครับในกล่องเขาก็จะมีกาวนะครับมีกาวให้แล้วก็ มีไฟ UV เพื่อส่องให้กาว ประสานกันกับตัวฟิล์มกับหน้าจอนะครับผมแล้วก็ยังมีซอง ผ้าแล้วก็ซอง สติกเกอร์นะครับด้านใน ผ้าเป็นผ้าเปียกผืนหนึ่งแล้วก็ผ้าแห้งผืนหนึ่งเพื่อที่จะให้เราทำความสะอาดหน้าจอนะครับ แล้วก็จะมีตัวฟิล์ม นะครับเป็นฟิล์มกระจก ส่วนฟิล์มกระจกก็จะใส่ซองกัน เขาเรียกว่าอะไรกันรอยกัน กระแทกนะครับ ส่วน เห็นเป็นเว้าๆด้านบนนะครับ ก็จะเป็น ด้านหัวของโทรศัพท์นะครับผม แล้ว ฟิล์มรุ่นนี้เขาก็จะมีความโค้งมนหน้าจอนะครับ ให้เพื่อที่จะรับกับหน้าจอโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับผมด้านข้างฝั่งนี้ครับเขาก็จะมนโค้งลงไปครับใส่ให้ถูกด้านนะครับอย่าหงายขึ้นแบบนี้ครับถ้าหงายขึ้นไอ้ฝั่งโค้งนี่ก็จะหงายขึ้นเหมือนกันนะครับ เราต้องใส่โค้งครอบ แบบนี้นะครับครอบ ไอ้ตัวฝั่งที่เป็นหยักๆนิดนึงด้านบนหัวนะครับเอาไว้หัวบนโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวจะ มาทำความสะอาดหน้าจอก่อนนะครับผม ทำความสะอาดหน้าจอก่อน ครับก่อนอื่นเราก็ ฉีกซองก่อน ฉีกซองมันก็จะมีสติกเกอร์ให้เราแล้วก็ มีผ้า กับผ้าแห้งอีกผืนหนึ่งครับในซอง อันดับแรกแล้วก็ฉีก ผ้าในซองที่เปียกๆนะครับเป็นผ้าเปียก ไว้เช็ดคราบกาวหรือว่าคราบ ความมันของมือเราที่เราไปจับกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มาเช็ดก่อน นี่ครับทำความสะอาด เช็ดออกก่อนนะครับ ผมลืมไปบอกว่าลืมบอก ให้เราถอดโทรศัพท์ออกจากเคสก่อนครับจากตัวเคส นี่ครับตัวเคส ให้เราถอดออกจากตัวเคสก่อนนะครับถอดมาแบบนี้ครับผม แล้วก็มาทำความสะอาดหน้าจอนะครับ ทำความสะอาดหน้าจอให้สะอาดให้ไร้ฝุ่นไร้กาวนะครับผมกาวที่ ฟิล์มตัวเก่าได้แปะอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เอาออกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาผ้าแห้งครับผมผ้าแห้งที่เขาแถมมาให้ แล้วก็มาเช็ดครับผม เสร็จแล้วก็ส่องดูนิดนึงว่า มันมีตรงไหน เป็นเงาเงาหรือว่าเป็นคราบกาวอย่างเงี้ยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางไว้ก่อนครับผมแล้วก็นำสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์แผ่นใหญ่ครับผมแผ่นเล็กนี้เขา เอาไว้ให้แปะ น่าจะแปะตัวฟิล์มนะครับยึดกับหน้าจอโทรศัพท์ไม่ให้ฟิล์มเลื่อนนะครับ ส่วนตัวใหญ่ก็จะทำความสะอาดนะครับเห็นไหมที่เขา มีรูปบอก ทำความสะอาดแบบนี้ครับมีฝุ่นเกาะตามหน้าจอ เราก็ใช้สติกเกอร์ตัวนี้ครับ มา เขาเรียกว่ามาแปะฝุ่นออกครับผมฝุ่นเม็ดเล็กๆครับผมถ้าเราไม่แปะฝุ่นออกมันก็จะ เป็นฟองอากาศฟองข้างในนะครับ ฟิล์มเราก็จะไม่แนบสนิทกับตัวหน้าจอครับผม เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นี่เอาไว้ใช้อีกครับ นำกาวมาครับกาว แล้วก็เตรียมแผ่นฟิล์มไว้นะครับ นี่ครับผมแผ่นฟิล์มรอยมือผมจับนิดนึงนะครับ เช็ดออกก่อน นี่นะครับฟิล์ม นี่เป็นด้านบน โทรศัพท์นะครับ ครับส่วนตัวฟิล์มเขาก็จะมี ด้านข้างก็จะมีความโค้ง เพื่อรับกับหน้าจอนะครับหน้าจอรุ่นนี้จะเป็นโค้งมนด้านริมนะครับของ Samsung S20 นะครับ ในเมื่อเราเอาวางเทียบก่อนครับวางทาบไว้ก่อนนี่ครับผม จะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอามา เอากาวลงก่อนค่อยเอาฟิล์มลงที่หลังนะครับ จากนั้นให้เราบีบกาวนะครับผม เราเปิดกาวออกมานะครับ หมุนหัวกาวออกมา แล้วให้เราบีบกาวแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ให้ลาดยาวกับ หน้าจอโทรศัพท์เรานะครับ นี่ครับผมลาดยาวปุ๊บเสร็จเรียบร้อย นำฟิล์มมาวางครับผม นำฟิล์มมาวาง กับหน้าจอให้พอดีกับหน้าจอครับที่เราจะติด นะครับผมวางลงไปครับเบาๆ อันนี้พอดีกับหน้าจอแล้วครับ วางเสร็จเรียบร้อยให้เรากดตรงกลางนิดนึงครับผมกด ลงไปให้มันแรงๆครับผม ครับเราวางฟิล์มลงไป กาวเขาก็จะค่อยๆซึมออกด้านข้างเห็นไหมครับ เขาก็จะค่อยๆซึมแล้วเราก็ ค่อยๆ อย่าให้มันฟิล์มเลื่อนครับปกติต้องแปะเทปกาวเอาไว้ที่เขาแถมมาให้แต่ว่าผมไม่ได้แปะนะครับ แล้วก็กดตรงกลางให้มันแน่นครับผม อย่าให้เลื่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยๆเอามือรีดเบาๆครับผมปกติก็จะมีใช้ฟองน้ำรีดเบาๆนี่ครับผมเพื่อให้กาว ไหลไปสู่ด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งให้กาวมันเต็มหน้าจอครับผม เพื่อไม่ให้มันเป็นฟองนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปครับผม กดตรงกลางให้แน่นครับผมให้แน่นไม่ต้องแรงมากครับเดี๋ยวหน้าจอแตกครับ เราก็ไล่ไปอู้เลื่อนนะครับผม นี่ครับผม รีดให้กาวมันออกไปด้านริมนะครับผมด้านริม เพื่อให้กาวมันไปทั่วถึงกับตัวโทรศัพท์กับฟิล์มนะครับ ครับผมจากนั้น เขาจะมีแถมไฟ UV ให้นะครับให้เรา ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ของ Android นะครับทั่วไป ครับของ Android ครับ แต่ว่าผมมีไฟของผมอยู่แล้วครับไฟ UV ครับผม ไฟเป็นไฟฉายครับผม ไฟฉายแบบนี้ครับผม เราจะส่องเพื่อให้กาวมีปฏิกิริยากับ หน้าจอกับฟิล์มนะครับผมให้เขาประสานกันให้ติดกันนะครับผม เราก็จะส่องจาก ด้านท้ายติดแรกๆนะครับส่องไปช้าๆนะครับไม่ต้องส่องไวนะครับ ก็กดไฟแบบนี้ครับผมแล้วก็เอาลงใกล้ๆนี่ครับกาวเขาก็จะติดแล้วนะครับไม่สามารถเลื่อนได้แล้วนะครับถ้าส่องไฟ ตรงไหนที่มันมีฟองอากาศเราก็ไปไล่ให้มัน ฟองอากาศหายก่อนนะครับ นี่ครับไล่ตรงไหนที่มันมีฟองแล้วก็เอามือ ลูบๆไปก่อนนะครับ ลูบไล่ฟองไปครับผม แล้วกดไว้นะครับมือกดไว้แล้วก็ส่อง ฉายแสง UV ครับผม ฉายกลับไปกลับมาแบบนี้ครับ นี่นะครับเราก็ฉายไป ให้กาว ติดกับ หน้าจอนะครับหน้าฟิล์มด้วย ฉายหลายๆรอบก็ได้ครับ นี่ครับเป็นการเสร็จสิ้นนะครับการติดฟิล์มหน้าจอโทรศัพท์ ของ S Samsung 20 พัดนะครับ จากนั้นให้เราทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ 1-2 ชั่วโมง อย่าเพิ่งไปใส่เคสนะครับผมอย่าเพิ่งไปใส่ ตัวเคสนะครับผม ให้เราทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงก่อนนะครับ เพื่อให้กาว ประสานกันติดกันให้ แนบสนิทให้ดีก่อนให้กาวแห้งก่อนนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงครับดีที่สุด ค่อยมาใส่เคสนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง New พาเที่ยวด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง New พาเที่ยวครับสำหรับ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะครับการติดฟิล์มหน้าจอโทรศัพท์ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ